ก็ตั้งแต่ เป็นมิสแกรนด์จังหวัดจนกระทั่งเข้ากอง หลายๆ moment หลายๆอย่างที่มัน ได้ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอเป็นสิ่งที่เอาตรงว่า ไม่ได้กลับไปดูเลยเพราะรู้สึกว่า มันก็ยังคง rerun อยู่ตลอดแต่เมื่อกี้พอมันเป็นทั้งเพลง มีทั้งทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ VTR เมื่อกี้ทำให้รู้สึกว่า โหระยะเวลาแค่ 8-9 เดือน มันดูเหมือนเร็วนะแต่จริงๆสำหรับพวกเราคือแบบ
แล้วอันนี้ปกติยังเขาบอกว่ายังให้ VTR จบยัง
เอาใหม่ พยายามพูดเลี่ยงน้ำตาที่สุด จะบอกว่าเราสองคนไม่เคยคิดเลยว่าเราจะได้เป็นคู่จิ้นกันนะคะมันเป็นสิ่งที่ เราก็คุยกันขำๆตอนที่เราขึ้นไลฟ์ด้วยกันอะไรเงี้ยไม่คิดหรอกว่ามันจะมีใครจะไปคิดว่าจะได้มาขึ้นคอนเสิร์ตในฐานะคู่จิ้น
ไม่หลังจบอันนี้เขาไม่ใช่วิทยา
ต้องขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ไม่ว่าจะผ่านอุปสรรคหรือว่า เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันทั้งแย่แล้วก็ดีนะคะ
ไม่เอาหลังจบแล้ว
เราสองคนถูกค้ำด้วยคำว่า คู่จิ้น ในทุกๆแทบจะทุกงานที่เราได้ไปทำหรือว่า ทุกอย่างเลยบางทีนะแค่เราแบบอยู่ใกล้กันอะไรเงี้ยได้ละหนึ่ง moment ใช่ไหม แต่เชื่อไหมว่าหลายๆครั้งอ่ะเหมือนที่ฟ้าบอกว่าเราเคยเกือบที่จะแบบไม่คุยกันเลยเพราะว่าเราเหนื่อยกับคำว่าคู่จิ้นมากเลย เหมือนที่เคยพูดไปแล้วว่า ชาลอตถ้าไม่จิ้นกับอิงฟ้าก็ไม่ดังหรอก เป็นคำพูดที่รู้สึกว่า มีเรามีดีแค่นี้เหรอ จนได้มาคุยกันเหมือนที่พี่ฟ้าบอก ก็เลยทำให้รู้ว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะอะไรก็แล้วแต่เราก็ยังมีกันอยู่ให้ตัดคำว่าจิ้นออกไปเลยเราทำเหมือนปกติเราเป็นพี่น้องกันเรา คอย support เราคอยห่วงใยกัน ใครจะมองเราเป็นคู่จิ้นไม่เป็นไรเราไม่ต้อง ไปตามเขาก็ได้เราก็เป็นในแบบที่เราสบายใจ แต่ความสบายใจมันก็ดันโดนใจทุกคน แต่ตอนนี้ไม่สนแล้ว ก็รักพี่ฟ้าแบบท พี่สาวจะให้หนูห่างกับพี่ฟ้าได้ไง จะให้หนูมาไม่คุยกับพี่ฟ้าเหรอ จะให้หนูมาแบบ ตัดเพียงเพราะว่า คนที่เขาไม่ชอบจิ้นนี้หรอ ทำไม่ได้ อย่างที่พี่ฟ้าบอกว่าอยากเดินมาข้างๆกัน เราอยากสำเร็จไปด้วยกัน เราอยาก จับมือประสบความสำเร็จคือ มันไม่ใช่แค่คำพูดลมๆแรงๆมันเป็นจริงๆนะคะถ้าสมมติว่าใครได้แบบได้ติดตามได้รู้จักเราสองคนเนี่ย หนู มันคงไม่จบแค่นี้ค่ะเราสองคน เส้นทางของเราสองคนยังมีอีกไกลมากๆหนูยังเห็นว่าแบบพี่ฟ้าสามารถ เติบโตแล้วก็ไปได้อีกไกลมากๆเลย หนูก็ด้วย มันก็ไม่แปลกค่ะถ้าเราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกันเพราะว่า ความรักที่เรามีให้กันมันบริสุทธิ์จริงๆ
ก็ต้องยอมรับว่าจริงๆ ทำงาน มาเยอะอยู่พอสมควรตั้งแต่เด็ก โปรมากค่ะเรื่องการร้องเพลง การตอบคำถามหรือการอะไรก็แล้วแต่เรารู้สึกว่า ถนัด มันคือสิ่งที่เป็นพรสวรรค์แต่ว่า หลังจากที่ เข้ามาประกวดมิสแกรนด์พอเราเริ่มมีคำว่าคู่จิ้น พูดตรงๆว่า มือใหม่มาก เราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เรากำลัง เขาเรียกว่าเกิด moment ที่เกิดขึ้นนะเขาเรียกว่าคู่จิ้นนะอะไรเงี้ยพยายามทำความเข้าใจแล้วก็ เรามีแฟนคลับมากขึ้น มีชื่อเสียงมากขึ้น แล้วก็เติบโตกันมากขึ้น ในเรื่องการงานด้วยก็ต้องยอมรับว่ากระแสคู่จิ้นก็ทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นจริงๆมีทั้งคนรัก หรือคนที่ไม่รักคนที่สนับสนุนหรือคนที่ ไม่สนับสนุน สำหรับพี่พี่มองว่าชาลอตเป็นเด็กคนหนึ่ง อีกแหละ ไม่อยากกดดัน ไม่มองแหละ ก็ ไม่อยากกดดันค่ะก็อยากเห็นคนหนึ่งสามารถที่จะ เติบโตแล้วก็อยู่ในวงการที่ เป็นได้ทุกอย่างซึ่งเขาก็ พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาสามารถที่จะร้องเพลงได้แสดงละครได้เป็นนางงามได้ ไม่ได้อยากให้ขีดจำกัดแค่ว่า ถ้าเราไม่ได้จิ้นกันแล้วหรือเราไม่ได้เป็นแฟนกันจะเลิกติดตามพวกเรา อยากให้รักที่พวกเราเป็นพวกเราจริงๆทุกคนอาจจะไม่รู้ว่า เบื้องหน้าความสุข หลายๆครั้ง เรากลับไปนอนร้องไห้กันบ่อยมาก จนถึงกระทั่งต้องกินยาเลยก็มี ทุกคนไม่รู้ว่าเราตื่นเช้าทำงานเราแบบ ในใจเรารู้สึกว่าเราอยากผลิตผลงานออกมาแต่ละอย่างให้ทุกคนได้เห็นจริงๆว่าเรา ทั้งสองคนเป็นคนที่มีศักยภาพในการทำงานความสามารถสูงมากๆ ก็ไม่อยากให้ตัดสินพวกเรา เพียงแค่คำว่า คู่จิ้นถ้าบางครั้งบางโมเมนต์มันไม่ได้ ถูกใจทุกคนแค่นั้นเอง แต่เชื่อไหมว่าเราสองคนก็มีแฟนคลับที่น่ารักมากๆคนที่เข้าใจ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็แล้วแต่ทุกคนยังรักแล้วก็ support ที่พวกเราเป็นพวกเราจริงๆ บางคนบอกว่าชาลอตจะต้องมีแฟนเป็นพี่ฟ้าเท่านั้นเท่านั้นอะไรเงี้ยบางทีพี่รู้สึกว่าสำหรับเด็กวัย 23 แล้วก็พี่ฟ้าก็จะ 28 แล้ว ก็โตแล้วเนาะ ไม่อยากให้กดดันอยากให้ทุกคนเห็น moment ธรรมชาติที่มันเป็นแบบนี้ แล้วก็คำว่า LGBTQ มันกว้างมาก นะคะ ขอเป็น ตัวแทนของคนที่เป็น LGBTQ ที่เรารู้สึกว่าความรักมันเป็นสิ่งสวยงามเสมอและก็ทั้งทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะเชื่อว่าเกิน 50% อยู่ในกลุ่ม LGBTQ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นความรักก็ไม่ได้จำกัดเรื่องของเพศ ENGLOT ก็คือความสัมพันธ์ที่สวยงามเช่นเดียวกันไม่ว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนก็แล้วแต่ วันนี้ขอบคุณทุกคน ที่คอยรักคอย support พวกเราเสมอ จริงๆพวกเราก็เหมือนเด็กนะคะบางครั้งเราก็นอกลู่นอกทางบางครั้งเราก็เกเร บางครั้งเราก็อยากลองผิดลองถูกบางครั้งเราก็อยากเลือกในสิ่งที่เราชอบ แต่เราจะโตขึ้นเสมอ เพราะเราก็จะมีผู้ใหญ่ มีป๊าป๊ามีแฟนคลับ ที่คอย ให้กำลังใจแล้วก็ คอยรักแล้วก็โอบกอดเราเสมอ ขอบคุณมากๆจริงๆแล้วก็เพลงนี้ จะเป็นเพลงที่ เรากลับมาร้องอีกรอบหนึ่งก็ขอมอบให้กับ
แต่ว่า
พี่ก็ขอมอบให้กับชาลอตเช่นเดียวกัน
แต่โอบกอดไม่เคยแล้วเราโอบกอดกัน
เชียวนะ ให้ทุกคนเลย